สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้ก็มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 วันนี้เป็นการแจกครั้งที่ 2 ในรอบวัน หลังจากที่เมื่อเช้าก็แจกไปแล้วรอบหนึ่ง ใครทันเมื่อเช้าก็ดีใจด้วย ใครไม่ทันก็รอตอนนี้แล้วกันนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ คืออันคลิปที่เป็นคลิปแจก wallet อะ นุกก็จะบอกเลยนะคะว่าแจก wallet ฟรีนะ กดรับเงินฟรีนะ แต่ในคลิปที่สอนหาเงิน มันก็จะมีคนถามหาลิงก์ wallet อยู่ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะนุชถามเขากลับไปว่าได้ดูคลิปไหม คำตอบที่ได้รับกลับมาก็คือดู ก็เลยถามเขาไปว่า ถ้าดูทำไมต้องถามหาลิงก์ ถ้าดูจริงจะไม่ถามหาลิงก์ เพราะว่าในคลิปเนี้ยเนี่ยเป็นคลิปที่อัปเดตการแลกของรางวัลของ z.com ซึ่งก็ไม่ได้บอกนะคะว่าแจก wallet แต่น้องเขาก็ยังมาถามหาลิงก์ wallet อยู่ ก็เลยรู้สึกว่า ช่องแจก wallet อ่ะ มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแจกทุกคลิป ถูกปะ คือถ้าพี่แจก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 อย่างเดียวโดยที่ไม่หาเข้า มันก็หมดได้นะคะ อันนี้ก็ฝากนิดนึงนะ สำหรับคนที่อยากได้ wallet ฟรี อยากร่วมกิจกรรมรับ wallet ฟรี อันนี้ก็เข้าใจนะคะว่าหลายคนชอบ หลายคนอยากได้ หลายคนอยากร่วมสนุก แต่ว่าในบางครั้งมันก็ต้องดูกันนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ไปถามหาลิงก์รับ wallet มั่วซั่วในคลิปที่สอนหาเงินอย่างอื่น อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ วันนี้ไม่สร้างซองให้ดูนะคะ เพราะว่าหลายคนรู้แล้วล่ะว่าถ้านุชทำคลิปแจก wallet ในคอมเมื่อไหร่นั่นแสดงว่าไม่ว่างจริงๆ หรือไม่ก็สุดๆอะ ขี้เกียจสุดๆ ก็เลยไม่ได้ที่จะตัดต่อในมือถือ ก็ทำในนี้ละกัน ทำเสร็จพูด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 แล้วก็แจกเลย วันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะแจก wallet อยู่ที่ 35 นะ ฟังดีๆนะคะ วันนี้จะแจก wallet รวมอยู่ที่ 35 บาท ประเภทการสุ่มเหมือนเดิม จำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด 30 คน เวลาลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ เวลา 21:15 น.ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ เวลา 21:15 น.ใครดูจบแล้วไม่ต้องเม้นเวลาบอกเพื่อน ใครไม่ทันก็รอพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าการแจก wallet แจกทุกวัน ใครที่อยากให้แจกเยอะๆก็ดูคลิปเยอะๆ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ